สวัสดีครับ วันนี้มีเหรียญปั๊มเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ่ย หลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่สุพรรณ เหรียญนี้หน้าแบบนี้ เป็นเหรียญกลมเขาเรียกเหรียญกลมมีเล็กมีใหญ่ ถ้าเหรียญเล็กน่าจะไม่ใช่หน้านี้นะอันนี้หน้าใหญ่ เขาเรียกกลมใหญ่ด้านหลังเป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้า เหรียญมีเนื้อเดียวเป็นเนื้ออัปปาก้าครับ แต่บล็อกหน้าบล็อกเดียวบล็อกหลังมีสองบล็อก บล็อกหลังคือบล็อกผด บล็อกผิวขรุขระกับบล็อกเรียบ บล็อกเรียบคือบล็อกที่โรงงานเขาขัดเหรียญมานะครับเหรียญนี้มีเอกลักษณ์คือเหรียญตัดข้างเนี่ยจะถูกแต่ง จะถูกแต่งเราจะมองไม่เห็นใบตัด แต่จริงแล้วก็เป็นการสร้างเหรียญยุคหลัง สองพันห้าร้อย คือเหรียญมีใบตัดมีรอยใบตัดกินแล้วมีรอยหักรอยแตกนะใบตัดครึ่งใบแต่ว่าเขาถูกโรงงานขัด นะครับขัดแต่งเหรียญ ทำให้เหรียญแลดูเหมือนพระเหรียญสึกเรียบๆเหมือนบล็อกกระสาบ แต่จริงแล้วคือเหรียญแต่งถูกแต่งเหรียญ หลังก็จะถูกขัดจนมองไม่เห็นคลื่นไม่เห็นคลื่นไม่เห็นผิวขรุขระก็ถือว่าแยกออกเป็นอีกบล็อกหนึ่ง ทีนี้เหรียญนี้เนี่ย ในปัจจุบันเนี่ย ผมก็ไม่เคยเจอเหรียญเก๊นะ แต่ว่าก็ประมาทไม่ได้เพราะเหรียญมีราคาแล้ว นะครับเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้าเวลาเราหยิบเหรียญขึ้นมาเนี่ย ให้ดูเส้นหน้าผากบล็อกหน้านะครับเส้นหน้าผากจะคมลึกจะคมลึก หน้าพระเนี่ยอย่าให้เพี้ยน หน้าพระเนี่ยเม็ดตา นะครับล่องตา เห็นเส้นคาดไหมครับเนี่ยเนี่ยเส้นคาดเส้นเนี้ยต้องติดนะเม็ดตาหน้าไม่เพี้ยน แล้วเนื้ออัลปาก้าเนี่ยเวลาเราส่องไปต้องเจอสา สาเห็นแดงๆไหมครับเนี่ย แดงๆ ไม่ว่าจะจี้ไปตรงไหนอ่ะเนี่ยมันจะขึ้นสาอย่างเงี้ย มันตามอายุ ไม่ใช่ขาวๆเงาๆเหรียญมันจะไม่แท้นะ เนี่ยบล็อกหน้าเส้นหน้าผากต้องลึก ส่วนบล็อกหลังเนี่ย พยายามดูความคม ความคมของเส้นขนแมวเห็นไหมครับในร่องยันที่เป็นองค์พระเห็นเส้นขนแมวไหม พระอย่างนี้เราจะถอดไม่ติดนะ เนี่ยจะถอดไม่ติด เห็นไหมครับเส้นขนแมวจะปรากฏเยอะหน่อย แต่จุดหนึ่งที่ผมจับเจอเนี่ย ชอบ ดูเหรียญที่มีบ่า เห็นไหมครับบ่าหูเหรียญผมเรียกบ่าหูเหรียญร่องตรงเนี้ยจะลึก จะลึกนะครับจะลึกรูปิ้นเยอะๆเจาะรูปิ้นมาจากข้างหน้า เห็นไหมครับเจาะข้างหน้าปิ้นมาข้างหลังเนี่ยคีบจะเยอะ คีบจะเยอะ เหรียญไม่ค่อยมีการเก็บขอบเห็นไหมครับเนี่ยขอบเขาจะปิ้นล้นนะ สาเห็นสาไหมครับเนี่ยคาบคาบแดงๆ เนี่ย คาบคาบแดงๆเยอะในอัปปาก้านี่ถ้าเจอเนี่ยเหรียญแท้เลยแล้วเส้นขนแมวเห็นไหมครับเส้นขนแมว อย่างนี้ จะทำให้เรา จ่ายเงินแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน เหรียญกลมใหญ่ปีศูนย์หก บล็อกเรียบ บล็อกหลังเรียบ หลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ครับ